วันนี้ได้ พา ทุกท่านมาพบกับ <coughs> บ้านเพื่อนของคุณฉลวย หรือย่าของเรานี่ ก็คือ บ้านของ อ่า ชื่อนสิน เมื่อก่อนก็เคยอยู่ทางหาดใหญ่ ทำงานโรงพยาบาลหาดใหญ่ มาซื้อ ลูกหลานก็มาซื้อบ้าน ที่นี่ ก็บริเวณ เนี่ยใช้ชื่อว่าบ้าน ณถลาง บริเวณ เนื้อที่ ภายในบ้านก็ ดูแล้วประมาณสักประมาณสองไร่เศษ